สวัสดีค่ะนางสาวจิรภิญญา ฉิมพาลีค่ะวันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่อินเตอร์ในหัวข้อกว่าจะมาเป็นค่ะ
ครับ
แรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้พี่อยากเป็นนักดนตรีคะ
ลุงครับมีลุงเป็นไอดอลครับแล้วก็สอนกลองมาตั้งแต่สองขวบครับแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆแล้วก็ทำเพลงด้วย
แล้วกว่าจะมาถึงวันนี้นี่ต้องผ่านอะไรมาบ้างคะ
โอ้มีหลายอย่างเลยครับต้องมีวินัยอย่างแรกครับแล้วก็ซ้อมเยอะๆแล้วก็ จัดการกับตัวเองให้ดีครับมีต้องขยันแล้วก็วินัยของตัวเองสำคัญที่สุด
แล้วระหว่างทางเนี่ยที่เรา มาถึงตรงนี้คือมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
มีครับก็มีคนดูถูกแล้วก็แบบมีต่อว่าด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบไม่น่าถึงอะไรเงี้ย
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากจะเป็นนักดนตรีเหมือนพี่ไหมคะ
อ๋ออยากให้ซ้อมเยอะๆครับแล้วก็ อยากให้เล่นกันต่ออยากให้ใจรัก
อ่า
หวังว่าจะเจอกันในงาน festival ครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับ